นายรังสิมันต์ โรมเหน็บนายกเศรษฐาเลยนะครับว่าไม่ไว้ใจมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยตัวเองหรือเปล่าถึงขั้นต้องบุกไปถึงบ้านไปขอให้นายวิษณุเนี่ยมาช่วยงานเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและมองว่าการเรียกนายวิษณุมาครั้งนี้ก็เพื่อมาช่วยให้ตัวเองรอดจากการตรวจสอบคุณสมบัติของศาลรัฐธรรมนูญครับ นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมร่วมสมช.นะครับพูดถึงกรณีนายกเศรษฐาแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกสมัยลุงตู่ให้เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี โดยบอกว่าต้องมองว่าที่ผ่านมามันคืออะไรที่หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยขาดมือกฎหมายขาดคนที่จะให้ความเข้าใจในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อผลักดันนโยบายมันก็อาจจะขาดจริงๆไม่รู้จะเอาใครก็ต้องไปยืมมือนายวิษณุเหมือนเดิม
ค่ะ
ไหนบอกว่าพร้อมไงจะบริหารราชการแผ่นดินบริหารประเทศนี่ก็ทำให้เห็นว่ารัฐบาลนายเศรษฐาขาดเอกภาพไม่มีความพร้อมในด้านการบริหารงานจริงๆสุดท้ายแล้วเอาเข้าจริงอาจจะไม่ใช่เรื่องกฎหมายภายใต้การปฏิบัติงานของครม.อาจจะกลายเป็นว่า เป็นเรื่องที่คุณเศรษฐาเนี่ยถูกดำเนินคดีนั่นแหละ เรื่องคุณสมบัติที่โดนแขวนอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยต้องไปขอให้นายวิษณุมาช่วยหรือเปล่าไปฟังครับ
แสดงว่าไอ้สิ่งที่หลายๆฝ่ายในสังคมตั้งคำถามนะครับว่า ทางพรรคเพื่อไทยขาดมือกฎหมายนะครับ ขาดมือคนที่อาจจะให้คำแนะนำในเรื่องของกระบวนการของระบบราชการต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันนโยบายเนี่ยมันอาจจะขาดจริงๆเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจถูกต้องใช่ไหม เลยสุดท้ายเนี่ยเลยอาจจะเรียกว่าไม่รู้จะเอาใครแล้วก็ต้องไปยืมมืออาจารย์วิษณุเหมือนเดิม
นายรังสิมันต์ โรมยังบอกอีกว่าความพยายามจะเชิญนายวิษณุกลับมาเนี่ยเชื่อว่าคนจำนวนไม่น้อยก็ตั้งคำถามว่าอาจจะมีภารกิจเพื่อให้นายเศรษฐารอดจากศาลรัฐธรรมนูญและส่วนตัวก็ไม่แน่ใจว่านายวิษณุจะทำงานได้ขนาดไหนเพราะสุขภาพไม่ดีมากๆและสิ่งหนึ่งทำให้เห็นว่านายเศรษฐาอาจจะไม่ไว้วางใจฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยอีกแล้วถึงขั้นต้องไปยืมมือเนติบริกรที่มีผลงานมาหลายรัฐบาลหรือพูดง่ายๆก็คือคนนี้มาการันตีของแท้
ค่ะ
นะฮะ
ก็เป็นบุคคลที่มีความรู้เรื่องกฎหมายอย่างมากเลยนะคะ